ท่อแอร์แล้วนะ ไอเวนเอ้ย นิดนึงก็อยู่กับท่อแอร์แล้วนะ คุณพี่ปวดปวดหลังยัง
โอ้ยฉันปวดทุกอวัยวะเลยตอนนี้
เหนื่อยใจแล้วเกิน ต้องฝึกอะไรโทรศัพท์ผม
ไปได้ปะเนี่ย
อ่ะทุบตู้อ่ะทุบตู้
เอาทุบตู้แล้วหนึ่ง
เออนั่นเด็ก นั่นเด็กเซียนที่กู้ตุ๊กตา
ตู้ไม่ดีลูกตู้ไม่ดี หนูคีบดีแล้ว
แม่ซื้อตู้กลับบ้านแม่ลองซื้อตู้ดู
ไม่หนูคีบดีแล้วที่คีบมันอ่อนแรง
เขียวเป็นไฟ
เป็นป้ายไฟ
นายไฟตู้ตู้มันเปลี่ยนสีตลอดเวลา
ที่จะมีอะไรนะโลกใช่ไหม
จริง
เออวางไฟไม่อยู่
ใช่เพราะว่าตู้มันเปลี่ยนสี ใช่เพราะว่าเจมีไนน์เอายืนหน้าตู้ไง
แต่หน้าลูกทำไมไม่เห็น
เพราะว่าโฟร์ทไม่ได้ยืนตรงกลางเจมีไนน์ยืนข้างๆมันเห็นไฟโฟร์ทยืนตรงกลางเลย เริ่มเลย ไม่ได้เลยแจกการ spoil แทนกูชอบมากอะ spoil สุด spoil สุด
ลูกคนนั้นเสีย
เออแต่ยัง
ไปแล้วจ้า
ต้องรอเข้าตู้
เออ แต่มือบังแต่มือบังอ่ะ